ครับเจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับคลิปนี้แนวทางหวยฮานอยนะครับเป็นฮานอย ตัวเลขฮานอยที่คำนวณจาก ฮานอยปกตินะครับแต่ก็สามารถใช้เป็นแนวทางได้ทั้ง3นอยนะครับ ก่อนจะไปที่เนื้อหาต้องบอกไว้ก่อนว่า เป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลหวยฮานอยย้อนหลังเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับท่านใดเป็นท่านผู้ชมใหม่บน YouTube Channel กิตติคนคำนวณ กดติดตามกดรูปกระดิ่งพร้อมทั้งตอบรับการแจ้งเตือนข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้ว ท่านผู้ชมทุกท่านจะไม่พลาดทุกคลิปข้อมูลตัวเลขนะครับที่ผมแบ่งปันบน YouTube Channel กิตติคนคำนวณครับผม ไป ตรวจสอบผลงานเมื่อวานสักนิดหนึ่งนะครับ ผลฮานอยเมื่อวานนะครับฮานอยปกติเนาะ014นะครับโอ้โห014บนนะครับแล้วก็04ล่างเนาะ มาดูนะครับ เข้า0440ล่างอยู่นะครับก็เข้า ตรงเลยนะ <laughs> จริงๆมันก็เข้าตรงอยู่เนาะผมก็วางตามตำแหน่งแหละแต่ว่าเลข4ผม นะ เวลาผมวินผมก็วิน40นะเนาะเพราะว่าเอาคาดการณ์ว่าเลข4จะมาหลัก10หรือหลักหน่วยเนาะก็ถ้าวางตามนี้ก็ได้04อยู่นะครับ ส่วน3ตัวบนเหลือแค่เลข1ตัวเดียวเนาะมันเลขคาดการณ์ไม่มีเลข1อะเนาะ เหมือนไม่งั้นก็แตก3ตัว ในชุดนี้นะครับ หรือไม่ถ้าผมวาง0กับ4ไว้บนเนาะ อย่างน้อยๆมันต้องได้ชุดนี้ นะครับอย่างน้อยๆต้องได้ชุดนี้ พอมีเลข1เนาะ ส่วนฮานอยพิเศษนะครับ นี่นะ576กับ01นะครับ ก็ไม่มีตรงเลยนะครับส่วนฮานอย VIP 148กับ38นะครับมี4มี3แต่ไม่มี8ไม่มี1นะครับก็เป็นตรงเฉพาะหวยฮานอยปกตินะครับผม เลขคาดการณ์ก็อยู่ตรงหน้านะครับนะก็ อยู่ตรงหน้านี้แล้ว1 7 1 2 5 4นะก็จะมีเลข1เลข4 4กิติชี้เลข1ชี้เลข4ติด <laughs> พูดว่าเลข1เนาะ ก็จะมีเลข4เลข1เลข7เนาะที่ติดเด่นเมื่อวานเนี่ยนะครับ ขาดเพียงแค่เลข0ตัวเดียว ส่วน2กับ5ก็มาตามตำแหน่งเด่นตามสูตรนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับมาวินนะ ผมก็จะวินตามเลขเด่นเนาะเลขเด่นก็ตามนี้ครับวิ่งบนในวาง1กับ4เด่น4รอง1วิ่งล่าง 2 กับ 5 เด่น 5 รอง 2 นะครับ <laughs> 1 4 นะครับนะ ก็มันเด่นอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็มันมาอย่างนี้ก็ต้องพูดไปตามนี้นะครับนะ47 ครับ 41 42 45 46 ครับ 57 51 52 5 5 5 4 จะ54ได้ไง เอ้ย <laughs> ผมต้องขอโทษด้วยนะครับอันนี้ต้องเป็น44นะครับนะผมขอโทษด้วยเนาะโอ้โห พลาดได้ไงแล้วก็54ครับ ต้องขอโทษด้วย หรือมันจะออก46ก็ไม่รู้นะครับ ผมก็จะเน้นให้เลยนะครับเน้นตัวที่ดึงมาเป็นเลขวิ่งนี่แหละ41 42 45นะครับ52เลยครับ51แล้วก็57ส่วน54กับ45ตัวกลับกันนะครับผมก็จะไม่เน้นแล้วกันถือว่าเรารู้กันว่ายังไงก็ต้องกลับนะครับเพราะผมจะแนะนำให้วางทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ วางทั้งบนทั้งล่างแล้วก็กลับด้วย ก็ยิ่งดีใหญ่เลย หรือเป็นไปได้นำไปใช้งานทั้ง10ชุดเลย <laughs> นะ สำหรับท่านที่พร้อมเนาะ สำหรับท่านที่ไม่พร้อมชอบเสี่ยงเยอะๆก็ เอาแค่ที่ผมวงไว้ให้แล้วกัน มาที่แนวทาง3ตัวบนนะครับผมจะวินจากเลขคาดการณ์5ตัวนี่แหละ เป็นเลขชุด3ตัวเนาะ ก็จะได้7 1 2 7 1 5 7 1 4 1 2 5 1 2 4 2 5 4 2 5 7 5 4 7 5 4 1สุดท้าย4 7 2นะครับเนาะ เน้น7 1 4 1 2 4 5 4 1นะครับ โอ้ถูกชะตา7 7 1 4 กับ5 4 1มากนะครับผม ตามนี้ครับผม ดูถึงตรงนี้แล้ว ท่านผู้ชมท่านใด พอใจกับข้อมูลแค่นี้ก็สามารถข้ามวิดีโอนี้ไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านใด ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือแนวทางตัวรองก็สามารถดูจนจบคลิปนะครับหรือท่านใดอยากสนับสนุนการทำคลิปก็ดูให้จบเลยครับนะ ต่อไป ผมจะวินเลขตัวรองเนาะก็จะมีเลข1เลข2แล้วก็เลข7เนาะ ไปวินกับเลขคาดการณ์ข้างบนนี่แหละนะครับก็จะเป็น1 7 1 1 1 2 1 5 1 4แล้วก็2 7 2 1 2 2 2 5 2 4สุดท้ายเลข7นะครับ7 7 7 1 7 2 7 5 7 4ครบ25ชุดนะครับจากเลขคาดการณ์5ตัว ก็ ถ้าท่านใดพร้อมที่จะนำไปใช้งานทั้ง25ชุดนี้ก็ไม่ว่ากันเนาะ อันนี้ในกรณีที่ลงทุนเฉพาะกับ2ตัวนะครับ วางทั้งบนทั้งล่างก็50ชุดเพราะไม่ต้องกลับ มาที่แนวทางเพิ่มเติม2ตัวนะครับนะผมก็จะนำเลข4กับเลข5นี่แหละนะครับมาวินคู่กับเลขดับนะก็จะมี40 46 48 49แล้วก็43เนาะ50 56 58 59 53นะครับ ต่อไปแนวทางเพิ่มเติม3ตัวนะครับผมก็จะนำเลขดับนะครับ0 6 8 9 3วางหลักร้อยนะครับ แล้วก็นำเลขเด่น มาวางหลัก10หลักหน่วยตามลำดับเนาะก็จะได้0 1 4 6 1 4 8 1 4 9 1 4แล้วก็3 1 4เนาะ ตามลำดับครับผม ชุดนี้ผมเน้นให้ด้วยนะผมเน้น ตัวที่เด่นเมื่อวานก็จะมีเลข0เนาะ0 1 4แล้วก็6 1 4 6 1 4นี่คือชอบส่วนตัวนะครับเป็น5ชุดนะที่เน้นให้ อีกแนวทางหนึ่งคือนำเลขดับมาวินคู่เป็นเลขชุด3ตัวนะครับ เป็นเลขชุด3ตัวก็จะได้10ชุดเนาะไม่เบิ้ลไม่ตองไม่หามตามนี้ครับผม0 6 8 0 6 9 0 6 3 6 8 9 6 8 3นะครับ8 9 3 8 9 0 9 3 0 9 3 6สุดท้าย308นะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับในงวดนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ